สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีเช้าวันที่ 13 กรกฎาคม 2567 คืนนี้นะครับเป็นคืนที่ฝนคงจะเริ่มมา ตกที่ภาคอีสานนะครับ โดยเฉพาะภาคอีสานตอนบนกลางดึกนะครับ ช่วงหัวค่ำและเย็นนะครับ ช่วงหัวค่ำและเย็นก็คงจะเป็นอีสานตอนล่างนะครับ อีสานตอนล่าง แล้วก็ภาคกลางที่มีรอยต่อกับภาคอีสานนะครับ จังหวัดที่มีรอยต่อกับภาคอีสานตอนล่างนะครับ ในภาคกลางนี้ก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนก่อนนะครับ ในช่วงเย็นและค่ำนี้นะครับ ช่วงเย็นและค่ำพอกลางดึกครับฝนชุดใหญ่นะครับ จะเข้ามาสู่อีสานตอนบนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานี บึงกาฬ สกลนคร นครพนมนะครับ แล้วก็มุกดาหาร กาฬสินธุ์นะครับ ยาวเลยนะครับ อีสานตอนบนนะครับ ไล่ไปตั้งแต่มุกดาหาร กาฬสินธุ์สกลนคร นครพนม บึงกาฬ อุดรธานี หนองคาย จังหวัดเลยนะครับ หนองบัวลำพูด้วยนะครับ หนองบัวลำพูด้วย ก็คิดว่าคืนนี้กลางดึกคืนนี้หลังจากเที่ยงคืนไปก็คงจะ ฝนชุดใหญ่ก็คงจะเริ่มมา แต่ในช่วงหัวค่ำนั้นก็มาลุ้นกันนะครับ ฝนที่อีสานตอนล่างนะครับ จังหวัดอุบล จังหวัดศรีสะเกษ บุรีรัมย์ สุรินทร์ โคราช ชัยภูมินะครับ ซึ่งชัยภูมิและโคราชนี้ก็มีโอกาส ตกหนักตรงรอยต่อกับภาคกลางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแถวลพบุรี สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรีนะครับ ไล่มาเลยนะครับ ตั้งแต่ภาคตะวันออกด้วยนะครับสำหรับคืนค่ำคืนนี้นะครับ เอาหัวค่ำเอาที่อีสานตอนล่างและภาคกลาง ด้านรอยต่อกับ อีสานตอนล่างก่อนนะครับ แต่กลางดึกนะครับ คืนนี้ยืนยันว่าฝนจะมาที่อีสานตอนบนนะครับ ยืนยันเลยนะครับ ว่าอีสานตอนบนบุรีรัมย์โอ้ไม่ใช่ ไอ้ บึงกาฬ นครพนม สกลนคร อุดรธานี หนองคาย หนองบัวลำพูและจังหวัดเลยนะครับ ส่วนด้านตะวันออกก็มุกดาหาร นะครับ กาฬสินธุ์นะครับ แถวนี้มีสิทธิ์โดนด้วยกันทั้งหมดเลยนะครับ โดยฝนชุดนี้ช่วงหัวค่ำจะเริ่มมาจากอีสานตอนล่างก่อนแล้วก็จะเคลื่อนขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเคลื่อนขึ้นมาสู่อีสานตอนบนในรอบกลางดึกนะครับ จึงแจ้งให้พี่น้องรับทราบโดยทั่วกันนะครับ ส่วนวันคืนจากนับจากคืนวันนี้เป็นต้นไปนะครับ นับจากกลางดึกวันนี้เป็นต้นไปนะครับ ฝนจะกระจายตกแทบทุกคืนทุกเย็นนะครับ โดยเฉพาะช่วงกลางคืนจะตกดึกที่อีสานตอนบนนะครับ อีสานตอนบนจำไว้เลยนะครับ ไล่ขึ้นมาตั้งแต่มุกดาหารเลยแหละนะครับ อีสานตอนกลางด้านตะวันออกมุกดาหารนะครับ สกลนคร นครพนม บึงกาฬ อุดรธานีนะครับ ตอนบนๆนี้นะครับ โดยเฉพาะบึงกาฬกับนครพนมนะครับ เป็นหน้าด่านนะครับ ที่จะรับฝน ลมหมุน ลมหมุนแล้วก็ฝนที่พัดมาจากฝั่งตะวันออกเฉียงใต้นะครับ หมุนเข้ามาสู่ รอยต่อระหว่างนครพนมกับบึงกาฬสกลนครใน3จังหวัดบริเวณนี้นะครับ จากคืนนี้เป็นต้นไปก็จะตกหนักทุกคืนนะครับ เพิ่มปริมาณขึ้นเรื่อยๆทุกคืนนะครับ โดยเฉพาะ 15 16 17 นะครับ 3 คืนนั้นเป็นพระเอกเลยนะครับ 15 16 17 ก็จะกินบริเวณอยู่พื้นที่ของอีสานตอนบนโดยเฉพาะเลยนะครับ ส่วนภาคอื่นๆก็ได้เป็นบางวันนะครับ ภาคอื่นได้เป็นบางวัน จึงแจ้งให้ทราบโดยทั่วกันส่องฟ้าหาฝน อันนี้เป็นฝนเมื่อคืนนี้นะครับ ฝนเมื่อคืนตั้งแต่ตี 3ตี 4ตกอยู่ที่บึงกาฬนะครับตี 3ตี 4ตกก็ตกย้ำอยู่ที่เมืองบึงกาฬนั่นแหละนะครับ ไม่ไปไหนอยู่ที่เมืองบึงกาฬทั้งคืนนะครับ คิดว่าจะเคลื่อนมาอีสานมาสกลนครเราบ้างก็ไม่ยอมมาจนรุ่งเช้านะครับ จนขณะนี้7 นาฬิกา ถึงเข้ามาตกอยู่ที่อำเภอบ้านม่วงนะครับเข้ามารินไปปล่อยที่บ้านม่วง แล้วก็เซกาของบึงกาฬ แล้วก็ บึงโขงหลงนะครับ เมื่อคืนนี้ดึกๆนะครับตี 3ตี 4ตกอยู่แถวเมืองบึงกาฬแล้วก็บุ่งค้านะครับ เมืองบึงกาฬบุ่งค้าอยู่นั่นแหละ ไม่ยอมนะครับ หมุนตัวอยู่รอยต่อสปลาวกับเมืองบึงกาฬนะครับอำเภอเมืองนะครับอำเภอเมืองบึงกาฬและบุ่งค้าไม่ยอมเคลื่อนไปไหนเลย จนเกือบ6 โมงนะครับค่อยจับตัวลงมานะครับ เกือบ6 โมงจึงไหลลงมาสู่ศรีวิชัยไหลมาสู่พรเจริญนะครับ และตอนนี้อยู่ที่เซกานะครับ บึงโขงหลงเซกา แล้วก็บาง ส่วนของอำเภอบ้านม่วงนะครับ สกลนครคำตะกร้าก็มีตกประปรายบางตำบลนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เอาวันนี้เอาแค่นี้ก่อนพอสายๆไปนะครับพอสายไป9 โมง 10 โมงก็คงจะมีแดดบ้างนะครับ อีสานตอนบนนี้แดด รอฝนชุดเย็นนะครับ ฝนชุดเย็นบ่ายและค่ำก็จะเริ่มเข้าสู่อีสานตอนล่างภาคกลางนะครับแล้วขยับขึ้นมาเรื่อยๆ ขึ้นมาสู่ จะถึงอีสานตอนบนเราก็กลางดึกเลยนะครับ ดึกๆเลยคืนนี้นะครับ มีสิทธิ์ลุ้นฝนฝนหนักนะครับ คืนนี้จึงแจ้งให้พี่น้องรับทราบโดยทั่วกัน คืนวันที่ 13 กรกฎาคม 2567 นะครับ ย้ำนะครับ คืนนี้